หลายคนอยากรู้ เฉลยแล้วสถานีต่อไปตูเญซเล่นที่ไหน กรุณาชิดชอบ แจงข้อสงสัยแฟนบอลประเด็นอนาคตของอันเดรส ตูเญซ ว่าจะไปเล่นที่ไหน และมีโอกาสคัมแบ็กไทยลีกหรือไม่ ยังคงเป็นประเด็นให้พูดถึงเกี่ยวกับการแยกทางแบบสุดช็อกระหว่างสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับอันเดรส ตูเญซ กองหลังชาวเวเนซุเอลาติเส้นทางร่วมกันไว้ที่
ที่ยุ
เจ็ด ปี โดยก่อนหน้านี้ทางสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดรวมถึงบอสหญิงอย่างกรุณาชิดชอบ ก็ออกมาโพสต์ข้อความผ่านโซเชียล ขอบคุณและอำลาตูเญซ พร้อมอวยพรให้นักเตะโชคดี โดยซ้อต่ายได้ตอบคำถามแฟนบอลถึงสาเหตุในการแยกทางครั้งนี้ เป็นเพราะนักเตะเป็นฝ่ายเดินเข้ามาเพื่อขอยกเลิกสัญญาเอง เนื่องจากกังวลอนาคตของตัวเอง รวมถึงความไม่แน่นอนของฟุตบอลไทย ที่จะกลับมาแข่งขันกันอีกครั้ง ช่วงเดือนกันยายน อย่างไรก็ตาม อีกหนึ่งประเด็นที่แฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดให้ความสนใจก็คืออันเดรส ตูเญซ จะไปเล่นที่ไหน และจะกลับไปค้าแข้งที่ประเทศสเปน หรือว่าบ้านเกิดที่เวเนซุเอลา รวมถึงโอกาสที่จะกลับมาเล่นกับทีมอีกหรือไม่ในอนาคต โดยประเด็นนี้ซ้อต่ายตอบคอมเมนต์แฟนบอลโดยบอกว่านักเตะจะกลับไปเล่นในลีกรองของประเทศสเปน
ชัดเจน
และคงจะไม่กลับมาเล่นประเทศไทยอีกแล้ว โดยซ้อต่ายได้ตอบข้อสงสัยของแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดว่า กลับสเปนและหาทีมลีกสองเล่นค่ะ ไม่กลับมาแล้วค่ะ เพราะลูกเล็กตั้งสองคน เขากังวลเรื่องความปลอดภัย และอยากอยู่กับครอบครัวที่โน่นค่ะ สำหรับอันเดรส ตูเญซ ปัจจุบันอายุ สามสิบสาม ปี ย้ายจากเซลตาบีโก มาร่วมทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในปี สองพันสิบสี่ คว้าแชมป์ร่วมกับทีมไป สิบสอง รายการ ทำไป ห้าสิบสี่ ประตู เป็นดาวซัลโวตลอดกาลอันดับ สาม ของทีม